อ่า สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็จะพามาดู คือเกมเศรษฐีได้อัปเดตอีเวนต์ใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์ลูกเต๋า นี่ ก็ค่าซื้อนะครับ อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนครับ ส่วนค่าอัพอยู่ที่ประมาณสี่แสนถึงห้าแสนนะครับ ถ้าซื้อเป็นเพชรนะครับ ก็อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับ ก็ซื้อเออซื้อไปแล้วนะครับ อืมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็มีจี้ใหม่นะครับ เป็นจี้เอ่อนาฬิกาเรียกตัวด่วนจาก ซี โอ นะครับ เอ่อ คือมันจะมีจี้เป็นจี้ เอ ให้นะครับ ตรงนี้ ก็รวมกันจะเป็น เป็นฟิกเลยครับ ถ้ารวมจะได้เป็น เอส นะครับ อ่า แล้วก็เปอร์เซ็นต์สูงสุดนะครับ อยู่ที่แปดสิบนะครับ แต่เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอ้โห มันต่างกันแค่สี่เปอร์เซ็นต์ครับ ไม่เป็นไรหรอก เออ งั้นผม <coughs> งั้นผมจะลองมาเล่น ดี แอล ซี ดูนะครับ อ่า มาเลยครับ <coughs> คนมันจะเต็มเปล่าไม่รู้นะ <laughs> อ๋อ สวัสดีค่ะ อ่า อ่ะ รอครับ เปลี่ยน อะไรเอ่ย เออ <laughs> มันมีดราม่าเนาะ เรื่องแก้บั๊กเนี่ย <laughs> ผมก็ เออ ก็แล้วแต่ ก็ใส่เป็นนี่แล้วกันเนาะ อ่ะ เพื่อดูด นี่ใส่ ซี โอ ดีวะ ใส่ดูดีกว่านะครับ เพื่อแบบ เพื่อได้ของดีไง เออ ปะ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 อืม เริ่มเกม อ่ะ มาดูกันครับ ว่าผมจะแบบ ได้ดูหรือได้ใช้ไอ้นาฬิกาไหมหรือเปล่าครับ มีน้ำหอมปะ ไม่น้ำหอมดิ ตาในอำเภอ ผมมีตัดการนางฟ้าด้วยวะ มีตัดการนางฟ้าคนเดียวปะ เออ น่ากลัวคนเดียว ขอให้สดแล้วกันครับ เมืองที่น่าสนใจไม่มีเลยครับ มันอยู่ตรงนี้อ่ะ มันดูดยาก อืม ผมจะลองสิบสองไปดูนะครับ แล้วก็สร้างสามไปเลย วัดใจ อืม เอาปะเอาปะเอาปะ คอเหอะมวก เซ็ง ถอยย่างเต็มแรง โอ้ปวดหัว มีบินปะ ไม่มีนะ ปุ๊บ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 สร้างปะ ไม่สร้าง อืม เฮ้ยเซ็ง โอ้โห สร้างสร้างไปเลยครับ ช่าง ช่างมันครับ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เอาครับ โอ้โหได้แปด โอ้โหโคตรสวย นี่น่าจะเก็บเมืองนี้ได้นะครับ โอ้โห แลนด์มาร์ค คนละสี่เลยอะ สร้างสามเลยครับ เอาอันนี้ก่อนนะครับ ไปครับ อ่าจัดไปจัดไป ผมเอาซี่ก็ได้นะ ไม่ซีเรียส อืม มีแต่คนสวยๆคงกลัวออกหก เออยังดี เขาเลือกตรงไหนผมก็แบบเอาตรงนั้นอะ ตรงกันข้ามอะเออ โอ้โห แปลกนะครับ อืม น่าสงสาร skill ไม่ออกเลย เอาละ ผมเสียไปแล้วหนึ่ง landmark ไม่ออก <laughs> คืออยากสิบสองสิบสองกลับมามากเลยอะ พี่แกเล่นอะไรกันเนี่ย อืม เจ็ดแล้วกันนะครับ เล่นอะไรกันแล้ววนไปวนมา อ่ามาดูครับ อืม โอ้สี่สิบเปอร์เซ็นต์ฉีกนางฟ้า ว่าแล้ว ช่างมัน สองสี่หกแล้วถอยหกสดแล้วกันครับ เก็บคุกกี้ไว้ครับ โหเบิ้ลสองเลยไหม เบิ้ลสองแล้วกันครับ ออกไหม ออกว่ะ ถอยสดเลยแล้วกัน ก็จ่ายเต็มนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โคตรสวย อืม โอ้ย ห้าเอ็ม เอง จิบจิบ อืม อะไรของเขา สองสี่หกแปด ไม่มั่นใจแปดเลย อืม เอาละ วันนี้ก็มาลองรีวิวจี้ใหม่นะครับ ก็ อืม ตามที่เคยเห็นไปครับ ชี้ขาดไหม นั่นละ เอาละ ผมต้องการเกาะ อือหือ อื้อหือ ผมว่าผมได้ข้างหน้าได้หมดเลยนะ อืม ผมว่าผมจะถอยหก แสดงผลจี้อีกครั้งนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู อ่า ขายไปก่อนกัน ชนะไปเลยแล้วกันนะครับ อ่า เดี๋ยวก็ไปสรุปอีกทีแล้วกันนะครับ ก็ เป็นอันสรุปว่าจี้ใหม่นะครับ จี้ใหม่นะครับ มีโอกาส ที่ตกแลนด์มาร์คแล้วแบบ ถ้าฝ่ายตรงข้ามกำลังบินอยู่ เออ ก็จะดึงมาแลนด์มาร์คทันที ออฟน้ำหอมใช้ไม่ได้ ออฟน้ำหอมก็จะใช้ไม่ได้ เออ ออฟ ออฟอะไรอีกนะ อะไรวะ ไอ เขาเรียกว่าออฟอะไรวะ ออฟตาในอำเภอก็ใช้ไม่ได้นะครับ เออ แล้วจ่ายร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า มันดีตรงที่มันจ่ายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่า ก็ อืม ก็วันนี้ก็เซ็งๆหน่อยนะครับ ถามว่าเซ็งอะไร ก็ตามกระแสดราม่าครับ นี่ดูนี่เลย นี่ไอ้เจ้าปัญหาครับ อืม อืม ได้แค่ร้อยแล้วครับ เซ็งตามระเบียบครับ เฮ้ย น่าเบื่อ อ่ะ ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย ไปครับ บาย จุ๊บจุ๊บ